เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาเล่น Ark Mod คนเดียวเลยนะครับ ซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ที่ผมจะเล่นคนเดียวนะครับ เป็น Ark Mod นะ ซีรีส์นี้ ตั้งเป้าว่าแบบ จะต้องเล่นไปยาวๆให้ได้ เล่นจนเป็นเทพ เริ่มจากตัดไม้ก่อนเลย เอา <laughs> ครับ ต่อขามา4อัน หินต่อขุดหินต่อ โอ้ไก่เต็มเลย ได้อาหารวันแรกละ เป้าหมาย ไม่โดน เฮ้ย ลูกมันเกิดมาแทน โอเค ตีไม่โดนเลย ให้มันลูกมันอยู่คนเดียวไป ทรมาน เฮ้ย อย่างนั้นมันก็มีเพื่อน มืดฝนอีกแล้ว เมื่อกี้ก็เพิ่งปรับให้ฝนหยุดแล้วก็เริ่มถ่าย ของอะไรที่มันแตกต่างไปเป็นของมอดหมดเลยนะ ถ่านอย่างเยอะเลย จะมืดแล้วอ่ะ ต้องสู้กับซอมบี้แล้วพวกนี้ ฟ้าผ่าอีก โอ้โห creeper ยังไม่ค่ำเลย เกิดในตอนนี้ อันนี้ปิดฝนไว้ มันจะได้ลื่น มันอาจจะเป็นแบบ ถ้าท้องฟ้ามืดแปลว่าฝนตก แต่มันจะไม่มีฝนให้เห็นนะ มอดที่ลงทั้งหมดเดี๋ยวขึ้นไว้ท้ายคลิปนะครับ ไม่ตาย ถ้ามีเสียงรบกวนบางอย่างก็ขอโทษด้วย ดงม้า อีกา เสียดายไม่มีไข่ เกียวตัน โอ้ย เรียบร้อย ไก่บี้ อุ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ใครรู้จักบอกด้วย ตัวอะไร ตัวนี้ใครรู้จักบอกด้วย พิมพ์คอมเมนต์ได้นะ คอมเมนต์มาด้วยนะ ตัวอะไร อุ้ย หมู่บ้าน มันคือตัวอะไร ผมไม่รู้ชื่อ ตัวเนี้ย ทำร้ายไปเนี่ย ทำร้ายไปเนี่ย ชาวบ้าน ได้อาหารกินละ อุ้ย อุ้ย ผีหลอก Enderman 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 ตี Ender Golem อุ้ย อะไรอ่ะ NPC โดนไล่คุณตบเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ ชาวบ้านแลกอะไรบ้างโอ้โห ขออนุญาตเอาเหล็กนะครับ ฟ้าก็ผ่ารัวๆเลย เรียบร้อย เป็นเหล็กมาใช้แล้วกี่ก้อน3ก้อนที่ขุดเหล็กได้ละ ไอ้ดาวกระจายนี่จะ drop จาก monster ทุกตัวเลย อะไรเป็นสิ่งมีชีวิตจะ drop หมด เก็บไว้ เอาไว้ craft ของโหด อุ้ย อุ้ยตีไม่กระเด็น มีอะไรให้ loot ไหม อุ้ยมันเรา3อัน ขนมปังแอปเปิล ขอเตียงสักเตียง ไล่ขโมยของแล้วออกละ อุ้ยมันได้อยู่ เต็มบ้านเต็มเมืองเลยไอ้วัวพวกนี้ กระดาษแลกได้ ไม่มี ไม่มี โอ้ยเจ็บ อุ้ย สวยไอเทมมอดมาแล้ว1ชิ้น ใส่เลยใส่ในไหนได้ เอา นี่ เฮ้ยเข็มขัด เทเป่า เข็มขัด แปลงร่าง อุ้ย กา แท่นปรุงยายังไม่จำเป็น ไม่มีอะไรละ เย้สำรวจต่อ งั้นก่อนออกเดินทาง เราค่อยเผาที่อื่นก็ได้ เฮ้ยมีบ้านติดกัน2หมู่บ้านเหรอ โอ้ย จูงยากเกิน น่าจะไม่ทำร้ายกันนะเลี้ยงได้ไหมอะ ลองดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเลี้ยงได้ ขี่ได้ไหม ขี่ไม่ได้มันตามเหรอ เฮ้ยโอ้โหมาเป็นฝูงเลย โอ้ วิ่งโคตรเร็ววิ่งโคตรเร็ว อย่าไปหาเรื่องดีกว่า วิ่งอย่างเร็วเลย หมู่บ้านสองหมู่บ้านจริงด้วย อุ้ย หมู่บ้านนี้ บ้านนี้ฝั่งมันไม่เจอนะ เฮ้ย ปอง เฮ้ย เกล็ดนางเงือก ไม่เอาอ่ะ อันนี้เศษทอง หนังสือเอ็น อะไรอ่ะ บล็อกอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยรู้ภายหลัง ตอนนี้ยังไม่รู้อะไร โอเคทำต่อ อุ้ยไม่ตาย สวยละ ตามไหม เอ้าไม่ตาม เอ้าอย่างนี้ก็มี โอเค ระหว่างรอ แอปเปิ้ลอีกแล้ว ยังไงมันก็เจ็บอยู่ละ เอาชัวร์ อุ้ย เรียบร้อย <laughs> อยู่ดีก็โดนหวด ตีตัวนี้ตัวนั้นไม่น่าตีมั้ง โอเค สอง สาม ตีไม่ถึงอ่ะ เออ เออ จุกจุกจุก จุกจุก จุก ไปดิแล้วก็เล่ม เอากระเป๋า จุกจุกจุก ฮะ อุ้ย หัวสแลงเลย มันวาร์ปไปด้วย <laughs> เล่นเลยจับ โอ้โห ขวาน damage 7หัวต่อเลย หัว อุ้ย โอ้โห เล่นอย่างนี้เนาะ อ่ะ โอเค กว่าจะได้ ไอ้เหล็กก้อนนี้เนาะ ครับเลย นี่ ไอ้พวกนี้ไม่ได้ใช้โยนทิ้งเลย เอาไม้คืนมา น่าจะได้เวลาไปสำรวจได้แล้ว ไม่เจออะไรเลย สำรวจละ โอ้ สัตว์เต็มเลย โรยอาหารไปสักพักหนึ่งอะ ฟาร์มอาหาร พี่แมว อาหารเผาไว้เมื่อกี้ ขวาน damage 9ฮะ ขวานเหล็ก damage 9 netherite damage 10แล้วขวานเพชรอะ damage 9เหมือนกันเหรอ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวตัดมาตอนเผาอาหารเสร็จหมดแล้วแล้วออกเดินทางนะครับ โอเคครับ เผาทุกอย่างเสร็จแล้ว เราไปต่อกันเลย ระหว่างเผาก็ไปตัดไม้มาเพิ่มนิดหน่อย เฮ้ย บ้านนี้ ดูยัง ไม่ได้ดู อุ๊ย แอปเปิ้ล แล้วเคลมอีกแล้วเหรอ มันลงไม่ได้ไง บล็อกเดียวอะ เรียบร้อย กูขึ้นไปดูอะไรก็เล่มเต็มเลย ฆ่าโชว์ดิ ไม่ได้กลัว เอาเหล็กมา อ่ะ เศษซากโยนให้ด้วย โอเค จนไปต่อ โอ้โห ตัวไหนของคุณ เก็บแน่ตีแน่ ใส่เลย ไป ลุย ดูแล้วน่าจะเป็นของคริส ประตูทางนี้โหกะโหลกสเกล เฮ้ยวิเทอร์โรส เอาแล้วนะ ของมีเหล็ก กับกระดูกนิดหน่อยเรียบร้อยมันมาละ มาดิ มาดิ อุ้ยโลกกันไม่ได้ อ่ะตีจนตาย เรียบร้อยไปดีกว่า ไม่เหมือง งั้นลงเหมืองกันดีไหม งั้นลงเหมืองเลยดีกว่า อันนี้แร่มอส ซิลเวอร์น่าจะเอาไปค้าพวกเกาะได้มั้งเป็นแร่ขาว เป็นแร่ของมอส เดี๋ยวมอดทั้งหมดที่ผมลงเดี๋ยวแปะไปท้ายคลิปนะครับ โอ้โหสกิลยิงให้รู้โล่วะเนี่ย สวยกันได้ เอาติดซอมบี้ อ้าวซอมบี้ตีกันต่อ ยิงสวยเรียบร้อยรอดละ อู้ มาดิ เรียบร้อย แร่มีไหม ไม่มีเลย วิเหล็กไม่มีมอนเตอร์ใช่ไหม เหล็กกี่ก้อนเนี่ย3ก้อน4ก้อนโอ้เยอะเยอะ ชื่อ ได้มา9อันคุ้มอยู่ ไม่ได้ลงอันนี้มาด้วยถือทอดแล้วสว่าง โอเคสเกล ไม่สนนะ เรียบร้อย ต่อเลย อาจจะมืดออกสุดแล้ว ทำไม่ลึกอะ แร่ใหม่งั้นขุดไปดีกว่า ดูสิทำอะไรได้บ้าง เป็นแร่อะไร silver จริงๆด้วย silver เฮ้ยโอ้โห พอเกาะเหล็กหรือกากกว่าด้วยซ้ำ นึกว่าโหด เฮ้ยทำเกาะมังกรได้วะโอ้โหจะเป็นบล็อก ไปเลยไม่เอา มังกรน่าจะอีกนานกว่าจะได้เลี้ยง ตอนนี้ไม่จำเป็น หมดแล้วเหรอถ้ำอ่ะ เจอแต่ถ่าน ไม่เจออะไรเลยนอกจากถ่านเนี่ย คาพอตเลยแล้วกันได้เยอะเกิน โอเคสว่างแล้วน่าจะดีขึ้น โอเค silver อีกแล้ว เอาแร่อื่นที่ไม่ silver ใช่ไหม อยากได้แร่แบบ แร่ mod อะ ที่ไม่ใช่ silver มันโกงไงไม่อยากได้ โกงไปในเท่าไหร่ด้วยซ้ำ ไม่เจอเลย ถ้ำมันไม่ลึกอะ แร่พวกนั้นถ้าจะเจอมันต้องแบบลึกๆถ้ามันไม่ลึกมันเจอยาก ถ้าลึกนี่คือเจออย่างง่าย มันน่าจะทางมา นั่นก็สำรวจแล้วหมดแล้ว ใช่ไหม ไม่ใช่ดิอันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเราโยน silver ตรงนี้แล้วก็เดินไป เรามาจากข้างบนเหรอ ใช่ไหม เจอเหล็กละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยได้เหล็ก พอมีประโยชน์อยู่ โอ้เหล็กเยอะจริง จะย้ายกองหนึ่งแล้วเนี่ย หมดแล้วเหรอ เฮ้ย ลาพีส เจอเร็วเกิน หมดแล้วอ่ะถ้ำอ่ะ โอ้ ซิลเวอร์อีกละ คิดว่าซีรีส์นี้จะเอาแค่แบบ 20 นาทีกว่าๆ แล้วพอแล้วหนึ่งคลิป ลาพีสหมดแล้ว โอเค เอาลาพีสกับเหล็กแล้วก็กลับขึ้นไป แล้วก็น่าจะปิดคลิปละ น่าจะพอแค่นี้ เจอเหล็กเยอะจริง กองนึงแล้วเนี่ย โอ้โห เห็นแต่เหล็ก แล้วสรุปเรามาทางไหนเนี่ย เกินกองแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอดีกองวะ หนึ่งพอดีเลย หมดยังอ่ะ ขึ้นดีกว่า นี่เจอขึ้นละ มีสเกลด้วย อุ้ย สเกลยิงจากทางไหนวะ อ๋อ ไอตัวนี้เหรอ อุ้ย ฟันไม่โดน มืดแล้วด้วย เดี๋ยวขึ้นไปนอนข้างบน โอเค ขึ้นมาได้ละ ตั้งแคมป์ตรงนี้ดีกว่า แถวอาหาร ไม่มีอาหารวะ ขอแร่ โอเค นอน นอนหน้านี้เลย อย่างหลอน โอเค งั้นก็เอาไปว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม